สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ในวันที่ 20-31 สิงหาคม 2565 สำหรับชาวราศีกุมนะครับ สำหรับแฟนรายการตาณฑวะดาราจรที่ติดตามการโคจรของดวงดาวเป็นประจำ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นั้นมีดาวยกย้ายราศีแค่2ดวง คือดาวอาทิตย์และดาวพุธ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขยับของดาวรายเดือนเพียงแค่2ดวง แต่ผลที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดเป็นลักษณะพิเศษตรีโกณขึ้น มีการโยกกันของดาวที่เป็นก๊กเป็นเหล่า ทั้งก๊กเศรษฐี ก๊กโจร และก๊กวิญญาณ นั่นก็หมายถึงเราจะได้เห็นบรรยากาศทั่วไปตอนปลายเดือนสิงหาคมนั้น มีการเคลื่อนไหวของกิจการและกลุ่มคนต่างๆ จะมีการรวมตัวกันเพื่อทำตามวัตถุประสงค์ของก๊กเหล่านั้นๆ ในการพยากรณ์รอบนี้ก็จะอธิบายถึงผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ลัคนาชาวราศีกุมว่ามันจะเป็นใครเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของชาวราศีกุมและเราจะต้องไปเกี่ยวอะไรกันบ้าง มาดูรายละเอียดกันนะครับ โดยที่สิ่งแรกที่เราจะมาดูก็เช่นเคย นั่นคือตำแหน่งและทำเนียบของดาวจรนะครับ มาไล่ดูกันทีละดวงว่าดาวจรนั้นอยู่ตำแหน่งใดแต่ละดวงในตอนนี้และส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกุมนะครับ เริ่มจากดาวอาทิตย์สถิตราศีสิงห์ได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง อาทิตย์จรอยู่ในภพปัตตนิทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นคนรักคนสนิทจะให้เกียรติให้การยอมรับกับเรา เพราะฉะนั้นหาเรื่องเหล่านี้หาจากคนใกล้ตัวดีกว่าเนาะต่อมาดาวจันทร์ ดาวจันทร์เราจะไม่ได้พูดถึง เพราะว่ายกย้ายราศีทุก2วันครึ่ง เราจึงไม่ได้ระบุตำแหน่ง พร้อมกับไม่ได้ทำนายนะครับ มาดูดาวอังคาร ดาวอังคารสถิตราศีพฤษภ ได้ทำเนียบประ ซึ่งหมายถึงเสื่อม ดาวอังคารนั้นจรไปอยู่ในภพพันธุ ทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นมีความพยายามจะลงมือทำหรือจะเดินทางในช่วงนี้ต่อมามาดูดาวพุธ ดาวพุธสถิตราศีกัน ได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง ดาวพุธจรอยู่ในภพมรณะจึงทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นไม่ค่อยอยากพูด พูดแล้วเหนื่อย ได้พูดเฉพาะกับคนแดนไกลถึงจะได้พูดดีๆต่อกันนะครับ ต่อมาดาวพฤหัส ดาวพฤหัสอยู่ราศีมีนได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง พฤหัสจรเข้าไปอยู่ในกระดุมพระ เดิมทีจะต้องทำนายว่าชาวราศีกุมมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องเงิน แต่ว่าคำทำนายนี้ต้องละไว้ก่อน เพราะว่าพฤหัสในตอนนี้โคจรวิปริต เราจะต้องคุยกันในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์ ดาวศุกร์สถิตราศีกรกฎ ได้ทำเนียบราชาโชค ซึ่งหมายถึงเรื่องสำคัญสำคัญ ดาวศุกร์นั้นจรอยู่ในภพอริ เราจึงทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นไม่มีความทุกข์หรือความกังวล ถึงแม้ จะยังมีเรื่องสำคัญที่ยังทำไม่สำเร็จแต่ก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนใจต่อมาคือดาวเสาร์ดาวเสาร์สถิตราศีมังกรได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคงดาวเสาร์นั้นจรอยู่ในภพวินาศะทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นจะรู้สึกเหนื่อยเครียดทุกข์ความรู้สึกเหล่านี้ต่างๆจะหายไปนะครับอ๋อเน้นว่าจะหายไปเนาะเพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะรู้สึกเหนื่อยไม่ใช่มันภพวินาศะแต่คำทำนายนี้ก็กลับเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวเสาร์โคจรวิปริตเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เราจะต้องว่ากันในหัวข้อถัดไปเสียก่อนนะครับเรื่องการโคจรของมันต่อมามาดูดาวราหูดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆดาวราหูจรอยู่ในภพสหัชชะทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นจะวุ่นวายเรื่องเพื่อนมีช่วงของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเพื่อนได้คบคนใหม่ๆต่อมาคือดาวเกตดาวเกตสถิตราศีมังกรไม่มีทำเนียบใดๆดาวเกตนั้นจรอยู่ในภพวินาศะทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นถ้าป่วยอยู่ก็จะหายถ้ามีเรื่องอะไรก็จะมีคนมาช่วยนะครับสุดท้ายคือดาวมฤตยูดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆมฤตยูจรอยู่ในภพพันธุทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นจะซ่อมแซมบ้านหรือมีการเปลี่ยนแปลงโอนย้ายในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะครับนี่ก็คือตำแหน่งทำเนียบของดาวจรทั้งหมดและสิ่งที่มันส่งผลต่อชาวราศีกุมแต่ละดวงนะครับ ถัดมาเรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้ ในช่วงที่เราพยากรณ์นี้มีดาวที่โคจรวิปริตอยู่ 3 ดวง ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพุธโคจรพัก ดาวพฤหัสและดาวเสาร์โคจรมนเป็นหลักนะครับ มาเริ่มกันที่ดาวพุธโคจรพักกันดีกว่า เดิมทีนั้นดาวพุธเป็นดาวแห่งความนุ่มนวล การเจรจา ใช้วาทศิลป์ การค้าขาย ความคุ้มค่าต่างๆ เมื่อดาวพุธโคจรพักจะส่งผลให้การพูดการจา มีความรุนแรงเกินกว่าเหตุ เรียกได้ว่าทั้งเหตุทั้งผลก็ไปในทางเดิม แต่ความรุนแรงที่แถมมาอาจจะทำให้เราเสียความรู้สึกต่อกันนะครับสำหรับชาวราศีกุม ดาวพุธพักอยู่ในภพมรณะ เรียกได้ว่าทำนายว่าชาวราศีกุมเหนื่อยที่จะพูดอย่างสุดโต่งไม่อยากพูดเลย ระวังการเจรจากับคนแดนไกล เพราะว่าอาจจะเกิดเป็นความรุนแรงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่อาจจะต้องพูดให้น้อยไว้ถึงจึงจะดีนะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสโคจรมน ปกตินั้นดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่มาให้คุณกับดวงชะตา เมื่อโคจรมนก็จะส่งผลตรงกันข้าม คือมาเพ่งเล็ง มาจับผิด มาลงโทษ สำหรับชาวราศีกุมนั้นพฤหัสมนอยู่ในภพกระดุมพระ จึงเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่นั้นจะมาเอาผิด มาลงโทษในเรื่องเงินเงินทองทอง จากเดิมที่จะมาช่วยมาแนะนำกลายเป็นว่ามาเพ่งเล็งไปนะครับ ต่อมาคือดาวเสาร์ดาวเสาร์โคจรมน ปกติดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าแห่งความทุกข์ มาช่องไหนเกิดความทุกข์ความเครียดในเรื่องนั้น เมื่อดาวเสาร์โคจรมนก็จะกลับผลกลายเป็นตรงกันข้าม ไม่เหนื่อย ไม่เครียด ไม่ทุกข์ สำหรับชาวราศีกุมนั้น ดาวเสาร์มนอยู่ในภพวินาศะทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่ความทุกข์หายไป แต่เมื่อมนจึงกลายเป็นว่ามันหายไปก่อนแต่จะหวนกลับมาใหม่อีกครั้งเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูเป็นความหนักอกหนักใจที่เราหยิบออกไปได้ก็ต้องระวังเอาไว้ว่ามันจะกลับมานะครับนอกจากดาว3ดวงที่พักมนตามที่เรากล่าวข้างต้นยังมีดาวมฤตยูที่ไม่ได้นับการมนมาจากองศาจริงๆตัวองศาก็มนแหละแต่ว่ามฤตยูอยู่ในสถานะของการมนข้ามราศีมฤตยูนั้นเดิมทีหมายถึงความหนักความเชื่องช้าความเสื่องซึมเมื่อโคจรมนก็จะส่งผลตรงกันข้ามคือทำให้ผลที่มาจากดาวมฤตยูนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับชาวราศีกุมนั้นมฤตยูมนอยู่ในภพพันธุทำนายว่าการซ่อมแซมการเปลี่ยนแปลงโอนย้ายบ้านที่เราบอกกันมาข้างต้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะมฤตยูมนนั่นเองนี่ก็คือผลจากดวงดาวที่โคจรวิปริตทั้งหมดนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงดาวที่ได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษตรีโกณในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้นดวงดาวเนี่ยทำมุมกันได้เป็นลักษณะพิเศษเป็นตรีโกณธาตุดินกล่าวก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีดาวจรสถิตอยู่ตามราศีธาตุดินครบทั้ง3ราศีราศีมังกรราศีพฤษภและราศีกันย์โดยที่มีดาวอยู่ในตรีโกณนั่นก็คือดาวอังคารพุธเสาร์เกตและมฤตยูดาวพุธพักและดาวเสาร์มนสำหรับชาวราศีกุมนั้นตรีโกณนี้อยู่ในภพวินาศพันธุมรณะเป็นตรีโกณสังหารเพราะว่าส่งผลในเรื่องเสียหายของเราทั้งหมดเช่นเรื่องเสียหายเรื่องแดนไกลสิ่งที่พยายามแต่ไม่ค่อยส่งผลสุขภาพความเสื่อมโทรมจึงทำนายได้ว่าความพยายามที่จะไปแดนไกลหรือทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความเสื่อมโทรมให้มันดีขึ้นมาจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเป็นเหตุการณ์ที่ร่วมมือกันโดยความไม่ยั้งคิดกล้าพูดกล้าทำและไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ความคุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยแต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นถึงแม้คำทำนายจะดูหุนหันพลันแล่นแต่ก็ยังรอดพ้นจากอันตรายได้อันตรายที่มาจากความไม่ยั้งคิดของเราเองและประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของคนอื่นไม่ได้ผลตอบแทนเป็นของตนเองนั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ได้ตามใจนั่นก็คือส่วนดีไม่ได้อะไรเป็นของตนเองก็ต้องทำความเข้าใจกับมันให้ดีนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวที่โยกถึงกันแล้วได้เป็นก๊กเศรษฐี 4 5 6 ดาวพุธดาวพฤหัสและดาวศุกร์เป็นการโยกถึงกันระหว่างราศีมีนราศีกรกฎและราศีกันก๊กเศรษฐีเป็นกลุ่มคนที่ทำการเพื่อแสวงหาผลกำไรผลกำไรที่ได้นำไปสร้างความสุขให้กับครอบครัวในช่วงที่เราทำนายนี้ดาวพฤหัสและดาวพุธสมาชิกของก๊กเศรษฐี2ใน3ที่โยกกันเนี่ยโคจรวิปริตเรียกได้ว่าก๊กเศรษฐีนี้เนี่ยเป็นก๊กเศรษฐีแตกนั่นหมายถึงการค้าขายกิจการการเงินการธนาคารจะเกิดความเสียหายไม่ได้กำไร และจะเกิดการขาดทุนเสียมากกว่าเพราะความรู้ที่ใช้เป็นความรู้ด้านลบคำพูดคำจาก็รุนแรงจากดาวพุธที่พักพูดไม่คิดไม่คำนึงถึงความคุ้มค่าหากมองในแง่ของธรรมชาติพฤหัสที่เดินมนในเรือนธาตุน้ำอาจจะนำไปสู่ภัยพิบัติทางดินทางน้ำก็เป็นไปได้อีกด้วยสำหรับชาวราศีกุมนั้นก๊กเศรษฐีเนี่ยมันโยกถึงกันจรอยู่ในภพกระดุมพระอริมรณะซึ่งนั่นหมายถึงเงินอุปสรรคและสุขภาพนั่นหมายถึงชาวราศีกุมนั้นจะได้รับผลกระทบในเรื่องปัญหาสุขภาพปัญหาสุขภาพนั้นจะทำให้การเงินของเราเกิดความเสียหายหรือไม่ก็ต้องเอาเงินไปจัดการกับสุขภาพตัวเองเสียก่อนก็เรียกได้ว่าเหตุเนี่ยมันจะต้องจูงใจกันมันก็อาจจะเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งและนำพาไปสู่อีกเรื่องเงินจะเกิดอุปสรรคขึ้นเพราะสุขภาพของเราเป็นการลงทุนลงแรงหรือไม่ก็เสียหายด้านนี้ก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนะครับ ดาวกลุ่มต่อมาคือดาวก๊กโจร367 อังคารศุกร์เสาร์ในราศีมังกรกรกฎและพฤษภดาวกลุ่มนี้นั้นเมื่อรวมตัวกันได้ก็จะร่วมมือกันแบบโจรเช่นไปปล้นหรือไปทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนเรื่องสีเทาๆเรื่องใต้โต๊ะใต้ดินหวังผลแบบโลดโผนในทำนองที่เรียกว่าปล้นคืนเดียวหวังรวยกันเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเรื่องทำนองนี้จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้นดาวเสาร์โคจรมนนั่นก็ทำให้ก๊กโจรแตกการปล้นจึงกลายเป็นการแตกคอกันเองไม่ประสบความสำเร็จอีกทั้งมีดาวเกตที่ร่วมราศีกับดาวเสาร์มันหมายถึงตัวแทนผู้พิทักษ์ความสูงส่งเช่นตำรวจข้าราชการพวกตงฉินมันจะมาขวางทางโจรต้องระวังการกระทำต่างๆจะถูกจับถูกแฉได้ซะมากกว่าสำหรับชาวราศีกุมนั้นก๊กโจรจรอยู่ในภพวินาศะพันธุและอริซึ่งนั่นหมายถึงญาติหรือคนทางบ้านจะแก้ปัญหาอุปสรรคที่อยู่แดนไกลด้วยวิธีแบบก๊กโจรเรียกได้ว่าจะพยายามหวังผลแบบโลดโผนแก้ไขแบบรวบรัดรวดเร็วแต่ไม่สำเร็จมีโอกาสที่อุปสรรคต่างๆที่อยู่รอบข้างศัตรูจะสู้กลับและกลายเป็นถูกจับล้มเหลวได้นะครับ ผ่านกันไป2ก๊กแล้วอีกก๊กหนึ่งที่ดาวส่งแรงโยกถึงกันนั่นคือก๊กวิญญาณที่สถิตอยู่ในราศีมังกรมีนและพฤษภกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อรวมตัวกันจะไปกระทำการในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาการอุทิศตนเพื่อการกุศลการทำเพื่อสาธารณประโยชน์หลายคนฟังเช่นนี้แล้วอาจจะเกิดคำถามในใจว่าคนสายมูจอมขมังเวทที่เคยเห็นว่าเอารัดเอาเปรียบหลอกลวงหาผลประโยชน์จากผู้ที่เดือดร้อนพวกนี้ก็ดูเป็นก๊กวิญญาณแต่ไม่เห็นจะสูงส่งอย่างที่อธิบายกันไว้เลยอาจารย์ก็ขออธิบายว่าคนที่มีความรู้นะก็เป็นก๊กวิญญาณนั่นแหละแต่ใช้ทางที่ผิดหรือทางที่ถูกมันก็จะหมิ่นเมทำให้คนกลุ่มนั้น กลายเป็นก๊กโจรเป็นกลุ่มโจรไปแทนได้คนเหล่านี้ไม่ใช่ก๊กวิญญาณที่แท้จริงสำหรับชาวราศีกุมนั้นก๊กวิญญาณสถิตอยู่ในภพวินาศะกระดุมพระและพันธุซึ่งนั่นคือญาติญาติจะระดมเงินกันไปช่วยกอบกู้วิกฤตหรือว่าช่วยคนที่อยู่แดนไกลเป็นการช่วยแบบก๊กวิญญาณเช่นทำพิธีตามความเชื่อทำบุญทำกุศลสร้างประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนสร้างเรื่องดีๆที่เป็นการอุทิศตนเพราะฉะนั้นถ้าคนเหล่านี้จะไปทำเรื่องราวประมาณนี้ก็ปล่อยให้เขาทำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นั่นก็เป็นการพยากรณ์ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆจากก๊กจากเหล่าจากลักษณะพิเศษต่างๆนั่นเป็นการพยากรณ์จากสิ่งแวดล้อมและดูว่าเรานั้นอยู่ที่ใดในเหตุการณ์เหล่านั้นกันบ้างคราวนี้เรามาดูจากมุมมองของชาวราศีกุมกันนั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตนเองรวมไปถึงการเงินการงานและความรักของชาวราศีกันนั้นจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับตนเองชาวราศีกันนั้นไม่มีชาวราศีกุมนั้นขออภัยครับไม่มีดาวจรอยู่ในภพตนุเมื่อพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นคือดาวเสาร์และราหูซึ่งจะเห็นว่าดาวเสาร์จรมาตกภพวินาศะร่วมราศีกับดาวเกตทำนายได้ว่าชาวราศีกุมนั้นต้องไปกอบกู้วิกฤตความพังพินาศเสียหายอาจจะมีการเดินทางไกลแต่ดาวเสาร์โคจรมนจึงกลายเป็นว่าการเดินทางไปกู้วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้ยากไม่ได้เครียดและไม่มีความทุกข์และดูมีคนช่วยเหลือมีการใช้งานผู้อื่นให้ไปทำเรื่องพวกนี้แทนเราอีกต่างหากและเมื่อเราพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวราหูราหูนั้นจรไปอยู่ในภพสหัชชะทำนายว่าชาวราศีกุมนั้นจะได้คบหากับมิตรสหายหน้าใหม่ๆจะมีความวุ่นวายเรื่องเพื่อนๆจะมีการคลุกคลีอยู่ด้วยกันเชื่อใจเพื่อนรักเพื่อนตามใจเพื่อนสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนั้นมีปัญหาสถานการณ์ต่างๆมาให้เราจัดการแก้ไขอยู่เรื่อยๆก็เป็นตัวตนทั้งสองด้านก็ต้องทำไปทั้งสองเรื่องนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันมีดาวพฤหัสจรมนอยู่ในเรือนการเงินทำนายว่าผู้ใหญ่นั้นเข้ามาจับผิดมาเอาผิดมาลงโทษในเรื่องการเงินการทองของชาวราศีกุมและยิ่งถ้ามองในเรื่องก๊กเศรษฐีแตกกระดุมพระอริมรณะทำนายต่อไปได้อีกว่าการเงินก็นำไปแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพเสียก่อนแต่พอนำไปเสร็จปุ๊บเอ้ามาถูกจับผิดมาเอาผิดเงินหายไปไหนอีกก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ต่อมาคือเรื่องการงานชาวราศีกุมนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพกัมมะเมื่อเราพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นคือดาวอังคารอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพพันธุในทำเนียบประร่วมราศีกับดาวมฤตยูทำนายว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้นั้นจะทำงานอยู่กับคนทางบ้านหรือว่าญาติญาติและเมื่อกระทบดาวมฤตยูก็ทำลายความกล้าหาญและความขยันขันแข็งเรียกได้ว่าทำไปก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่มีความขี้เกียจและไม่อยากจะออกไปไหนมาไหน นะครับ ปรับตัวเข้ากับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ก็จะดี สุดท้ายคือเรื่องความรัก ชาวราศีกุมนั้น มีดาวอาทิตย์จรอยู่ในภพปัตตนิทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับการยอมรับคำชื่นชม จากคนรักคนสนิท หุ้นส่วนก็ให้เกียรติยกย่องให้การนับถือ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ครองแล้ว ก็เคร่งครัดในหน้าที่ต่อคู่ครองก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นั่นก็คือคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาสรุปคำพยากรณ์ของชาวราศีกุมในวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคม 2565 กัน ช่วงนี้ดีในเรื่องความรัก ชาวราศีกุมได้รับการยกย่อง ยอมรับนับถือจากคนใกล้ตัว อาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องเพื่อนๆ คนรอบข้างอยู่บ้าง ก็เป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่ในตอนนี้ เรื่องการงานไม่ได้โดดเด่นไปไม่อยากทำซะมากกว่า สุดท้ายที่ต้องระวังคือเรื่องเงินเงินทองทอง รวมถึงคนที่จะมาดูถูกมาตำหนิอะไรพวกนี้ก็ปล่อยๆพวกเขาไปนะครับ ก็จบคำพยากรณ์กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าคำพยากรณ์จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ได้รับฟัง ทุกๆการพยากรณ์นั้นมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนั่นแหละ อย่างตอนนี้เรื่องตนเอง เรื่องความรักก็ดี แต่เรื่องเงินเงินทองทองไม่ดี เราก็เน้นชีวิตไปในเรื่องที่มันดีต่อเราจะดีสุดนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งร้ายๆ รอดพ้นจากเคราะห์กรรมต่างๆให้ได้ และมีโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีทำบุญทำกุศลในโอกาสข้างหน้าต่อไป สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ